ครับ
แล่แต่กูยืนอยู่นี่
มาไอ้หม้อแหลกคิดได้มันจะมาแหลกจนยืนอยู่
อืม
เชี่ยมันหัวอยากนำหม้อเรา
กินข้าวกินปลามาเร็วหน่อย
ไม่เชื่อครับ
แล้วมาหุ้มแลกันมั้งไม่เขียบ้าน
โอ้ นึกว่าที่ชวน นี่หม้อทำไรได้มั้งครับ
ได้พีและตั้งศาลพระภูมิ ล้างป่าช้า สวดมานเหยียบพี่หลายพี่ สะดอกเคราะห์ ขึ้นเปลเด็ก
ขึ้นไปเด็กทำเพื่อ
อยากเลยอย่าพูดเปลอย่าพูดขึ้นนอนนี่ ขึ้นเปลเด็กดูดวงชะตาซึมชะตาลงน้ำหน้าทอง ล้างป่าช้าพลิกแผ่นดิน
พลิกแผ่นดินก็ได้
อืม
ไปพลิกให้พอผมเที่ยครับ พอดีได้พึ่งขนมายัง ถึงไม่ได้เต้ยต่อ เต้นเดี๋ยวพลิกก็ตาต่อไว้หลังกับได้ปลูกเลยไม่ต้องเต้ย
ให้แม่มึงพลิกไอ้ตั้ง มาไม่กูไม่ใจพลิกมันไม่คู่ อืม
เชื่อมันหัวยากน้ำจริง ช่วยแลดวงให้ผมที
ได้ได้ได้เดี๋ยวโม่เลยให้
นี่หมอทำได้ยังไงนะ
ได้ยังแลดวงกันได้คลายยาก็มี ยาลายประเภทยาเกเคสยาเกคลายยาเป็นต้านเล็กเป็นต้านขาได้ ยาเกวัดยาเกเหนื่อยยาเกเอ้ยนี่ดีนักเรียน เอาจะขวดที่น้อง
ว่าว่าคิดเห็นนะ หม้อคออีลุดอยู่ ใกล้กู
เนี่ยดวงนะครับ อืม คือวันไรเนาะ
คือวันการ
คือวันการโบราณไว้เล่หนักทำงานไม่ได้พักเหนื่อยนักหน้า เกิดวันคานสู้วิกฤตชีวิตไม่มีชีวานาถาจนยากลำบากกาย เกิดวันคานไม่ดีน้องเออเกิดวันจันทร์แต่น้อง
อ๋อ ที่กูมาทำครอมาเป็นครอเพิ่มมัน เรียนได้ แล้วเกิด วันการแล้ว
ตายโหงอื่นจะน้อง เกิดวันจันทร์ว่า
อ้าว
อืมเกิดวันคานนี่นะตกลงนะ
การเนี่ย
เกิดวันคาน
ตอนแรกผมพูดวันการตกชิดเลยตัวนี้ตายแล้ว
กันจุนไม่ต้องแล่ตกศีรษะแน่นอน นะ
แม่นหม้อนี่วะเนี่ย
เกิดวันคาน เกิดปีไรเนาะ
เกิดปีโรงครับ
ปีรุ่ง ชวดจะลู่ข้านโท รุงซิ่งจางให้ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับรวมเบี้ยแล้วนะ น่าไม่ดี
ชวนจะลูกข้านโจลุงซิ่งเมียแม่บัวกาโจคุณ เกิดปีลุง ปีลุงอย่างนั้น
ครับคนปีรุ่งทำอะไรกับที่รุ่งเรื่อง
ปีลุงทำอะไรก็ทำได้พี่แต่ว่าอย่าเล่นนั่งเล่นนั่งไม่ดังพุทธ
ใช่ไม่ดัง
แต่ดังกับอะไรกันได้ปีลุงอ่ะ มันดังตรงไหนปีไล่ลุงเนี่ย
ไม่ได้ลาวกูเหลือลาว